อ้าว สวัสดีครับ กลับมากับโด Channel วันนี้เราอยู่เกม The HatMan Shadow ward เออ ชื่อเกมงั้น มา มาเล่นกันเลยดีกว่า <laughs> Who do you want to play as คุณต้องการที่จะเล่นเป็นใคร Father กับ Mother Father แล้วกัน มา test กันเลย We regret regret to inform you that your daughter Virginia has gone missing. No need to come here as we have a full staff looking for her. You would just be in the way. Doctor Henry Hammer ไป มีอะไรไหมเอ่ย จะเอ เสียงดังจัง อ่า How can I be away when one here? สำรวจ สำรวจ นี่ตอนเช้าใช่ไหมเอ้ยท้องฟ้าแจ่มใส ดูไม่น่ากลัว เฮ้ย พัดลมไปเลยเฮ้ยเสียงพัดลมแม่งหลอนจริง นี่คืออะไรอะ รูป ปิดได้ไหม เสียงพัดลมหลอนโคตรโคตร อันนี้คืออะไร เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ทำอะไรได้เลย มีปุ่มอะไรทำอะไรได้บ้างเนี่ย ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ เออ ควรต้อง ควรต้องไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราสำรวจข้างล่าง วิ่งได้ไหม วิ่ง อ่า วิ่งได้ กดชิปวิ่งนะครับ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ปานนั้นขึ้นข้างบนเลย วิ่ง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  As if my daughter missing and เหมือนลูกชาย เออไม่ใช่ เหมือนลูกของเขาหายไปครับ daughter ลูกสาวดิ ระวังลื่น ป้ายระวังลื่น ไหน มีอะไร อ่ะ เปิดดูได้ เฮ้ย เชี่ยตกใจ อะไรวะ อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไม่หนังสือไม่ได้ ต้อง เอ้ย อะไรอะ เชี่ย ที่นี่ไหนเนี่ย ดูรอบดิ พี เจ Open Journal
I'm lying awake in bed, my neck sore from sleeping on one pillow. I asked for another, but I need a doctor's order to have more than one. My sleep medicine's worn off, and I'm once again a prisoner to my insomnia. I decided I might as well start writing these down like they asked. I'll get bonus points towards extra dessert, and something to do for now. I can hear the person in the next room snoring, people whispering, and the phone.
คือเราต้องฟังเหรอ ออกได้ไหมอะ อุ้ยเสียงหลอน เชี่ยเมื่อกี้ตกใจ ทำไงอะมีไฟฉาย Press I to inventory อ่ากด I ดูของนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไอ้เชี่ย เห็นภาพเกมมันกลางๆ ไม่นึกว่าไม่จะขนาดเสียงอะไรวะ มันตังเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ You missed something คุณพลาดอะไรไปบางอย่าง กูพลาดอะไร พลาดอะไรอะเชี่ยตกใจ รูปไหน ไอ้ มีแล้ว เสียงใหม่แล้ว เสียงอะไรก็ก็ต้องหาอะไร เฮ้ย ลงไปไง เฮ้ยไม่เอา เดี๋ยวขอดูหนังสือดี
I'm lying awake in bed, my neck sore from sleeping on one pillow. I asked for another, but I need a doctor's order to have more than one. Sleep medicine is worn off, and I'm once again a prisoner to
กดนะ ไปไงวะเนี่ย ไม่ค่อยชอบเสียงนี้ ต้องอยู่อีกนานขนาดนี้ หาอะไรอะไม่หาอะไรอะเสียงอะไรวะ ไม่ค่อย work เลย เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ ลงไปไงวะเนี่ย กดอะไรได้ แป๊บแป๊บอ๋อ มันเมื่อกี้ตัวไหนย่อวะใหม่อะใหม่อะอ๋อ ตัว C เป็นการนั่งย่อ เฮ้ย คราวนี้มันวิ่งตามมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งหนีดิ เฮ้ย เชี่ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อ๋อ ต้องใช้แสงสู้นะครับ เอาดี เอาดี เอานี่ไง เจออะไรไม่รู้ เอาเก็บหน้าหนังสือ อ๋อ ไหนขอดูหน่อย มีอะไรไหมโห เสียงแม่งหลอนตกใจจริงๆ I am awake in bed. I can help person. Oh, you remembering? โอ้ไปดีกว่า ดุงดุงดุงไป อือหือเฮ้ย เมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้ดิ เมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้สิ เอาลมข้างนอกพัดด้วย เฮ้ย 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 ลิฟต์พัง เฮ้ย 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 ฮะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง อือหือ อ้าวแล้วมึงอะไรเนี่ย เคม mechanic เออ ไปดีกว่าอย่าอยู่ในนี้นานเลย มันไม่ work หรอก เออหมี หมีตัวเมื่อกี้นี่หว่า ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งอย่าเปิดนานนะครับไม่ใช่ I took petty strong อ่ะอะไรวะ อ๋อตอนอะไรที่มีไฟฉายไม่กลัวคลัช บอกเลยว่าไม่กลัว ดูว่ามันแข็งแรงมาก กูต้องทำไง หาอะไรไปดัดมันเหรอ หาก่อน หาก่อน มีอะไรไหม ใช่ในห้องนี้มันมีเสียงอะไรวะน่ะ เครดิต อ๋อ อันนี้มันเป็นเครดิต เออ เท่เท่เท่มีเครดิต ไฟฉายมีแบตหมดปะวะเนี่ย อ๋อ นี่ขวาน เอ้า เมื่อกี้เดินมาไงไม่เจอวะ ทำไมเสียงมันหลอนจังวะ pickaxe เลขเจ็ด จามจ้า เออ อย่าเสียงดังดิ เออ เสียงดังเหรอ มีเสียงวิทยุด้วย จะดีเปล่าวะ จ้าเอ สวัสดีครับ อ่า มีปุ่มโยกมา โยกมอง ไม่ใช่โยกมา จ้าเอ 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 อารมณ์กับ แต่ผมว่าเอาลาดหลอนกว่านี้นะ อันนี้ยังไม่ค่อยระทึกเท่าไหร่ ไหนดูซิมีอะไรไหม ไม่กล้าเข้า มีอะไรให้ไหม เอาไปดีกว่า ไปถูกทางวะ ไม่รู้มาทางทางไหน จ้าเอ เอียงได้ครับ แต่นิดหน่อย จ้าเอ กลัวโผล่จ้าเอไปเนี่ยมันจะจ้าเอกลับ ไปไหนกันเนี่ย ซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายเลย ดีเลย มีเลือด ดีเลย This is a เลือด นี่คืออะไร อู้ มืดตึ๊ดเลย มาทำไมเนี่ย อ้าว ติด ติด เยโป้ เสียงไม่ดี เสียงนี้ไม่ดี เสียงนี้ไม่ค่อยจะดี มีห้องน้ำไหม เฮ้ย เสียงไม่ work เสียงไม่ work วิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้เราไปเดินวนมาวะ เมื่อกี้ตัวนี้เปิดยังวะ นี่มันโรงพยาบาลเดียวเอาลาดปะเนี่ย ชื่อโรงพยาบาลอะไรจำไม่ได้ละ ส่องกระจกไม่เห็นเงา ดีแล้ว ส่องกระจกไม่เห็นเงาดีแล้ว ผู้คนไปทางไหนเนี่ย เมื่อกี้เดินมาจากทางนี้ใช่ไหม เดินจากทางนี้ ออกมา วิ่งมัวแล้วครับ วิ่งมัวแล้วครับ เฮ้ย ข้างในนี้ยังมีน้ำอยู่เลย อืม พัดลมหมุน ใจไม่ค่อยดีเลย ปั๊บ เอ๊ะ ห้องนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ ที่มันเป็นทางแยก เฮ้ย เสียงหัวใจ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย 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 วิ่ง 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 วิ่งดิ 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 เดี๋ยวเข้ามาด้วย มีไฟฉาย เดี๋ยวเข้ามา เฮ้ย แม่งไม่กลัวไฟฉายด้วย เอา เอาแล้ววิ่งดิ มันมีที่ให้กูหลบบ้างไหมเนี่ย ไปแล้ว ไว้ จับไม่ได้หรอก จะเอ๊ะ เอ๊ะ เสียง เฮ้ย มันมา มันมา วิ่ง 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 วิ่งเช่นเดิม อันนี้เสียงวิทยุ เฮ้ย ทางไหนวะเนี่ย โอ้ วิ่งมั่วเลยครับ อันนี้ห้องอะไร ห้องอะไรอะ ไม่มีห้อง บาย เปิด เปิดได้ เปิดได้ เปิด เปิด ปิดได้ไหม ปิด ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ เชี่ย ร้อน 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 เฮ้ย เสียงมันอยู่แถวนี้เลย อาจารย์นี่ไง ควรไปทางไหนเนี่ย Help me please เจอกระดาษ อ๋อ คือเราต้องตามหากระดาษนะครับ เฮ้ย ทางตัน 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 ไม่อยู่ไหนวะ เสียงมันอยู่แถวเนี้ย เฮ้ย นี่ไง โห วิ่งยัง วิ่งยาว ห้องนี้มีอะไรไหม มีประตู เข้าไปก่อน ห้องนี้ ไป ไปทั้งหมดอะ เชี่ยหลอน เลยศพ มีตุ๊กตาหมีอันนี้อยู่ทั่วไป วันนี้เราจะมาสำรวจ โรงแรมไม่ใช่ โรงพยาบาลร้างกันนะครับ ทำเสียงคนฟรี อ๋อ เปิดแล้วปิดไม่ได้ด้วย ไฟอะไรกระพริบวะ มา มันมา ต้องไปหาจากตรงไหนวะเนี่ย โอ้โอ้โห เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย ไม่ดีมั้ง เดินวนอยู่นาน ไอ้นี่กระดาษอีกอัน เจอแล้ว คลิก open แล้วไงต่อ ไงต่อ นี่ก็กระดาษ เก็บไปทำอะไรได้วะ นี่ก็กระดาษ เก็บไว้ก่อน เก็บเก็บไว้ก่อน เผื่อใช้ประโยชน์ได้ในภายภาคหน้า อืม จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ ศพเดียวกันวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้มีอะไร เฮ้ย ตกใจ จบเลย จบ จบแล้ว จบ ดุ้ง <laughs> เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ